ก็ฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับผมเรนเองและขอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ไกด์คร่าวๆกับ Jane Doe โดยพื้นฐาน Jane Doe เนี่ยเป็นตัวละครกายภาพประเภทธาตุผิดปกตินะครับผม โดยจะเน้นการปั้นไปที่ ATK และก็ความชำนาญ Anomaly นะครับผม การทำ damage ของ Jane Doe เนี่ยจะมาจากการแปะสถานะผิดปกติใส่ monster ตัวนั้นๆนะครับผม หรือก็คือให้ monster ตัวนั้นๆเนี่ยติดสถานะ Assault เนาะ ซึ่งการทำ damage ของ Jane Doe เนี่ยไม่จำเป็นต้องพึ่งการอัพ skill แต่อย่างใดนะครับผม คล้ายๆการใช้ความชำนาญธาตุในเกม Genshin Impact นั่นแหละเนาะ skill ไม่ได้มีผลกับการทำ damage ของนางนะครับผม ซึ่งโดยพื้นฐานการเล่น Jane Doe เนี่ยค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับผม เมื่อเพื่อนๆนำ Jane Doe เข้ามาในสนามแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามีหลอดพลังบางอย่างอยู่ที่บนซ้ายของหน้าจอเพื่อนๆนะครับผมไอ้เจ้าหลอดอันนี้เนี่ยตัวเกมเนี่ยให้ชื่อว่า Passion Gauge นะครับผมเมื่อเราเก็บ Passion Gauge จนเต็มแล้วเนี่ยเกจสีฟ้าเนี่ยก็จะกลายเป็นสีแดงนะครับผมซึ่งผมขอเรียกสถานะนี้ว่า Passion ก็แล้วกันนะครับผมเมื่ออยู่ในสถานะนี้เนี่ยประสิทธิภาพการแปะ Anomaly ของตัวเจนเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 25% เลยนะครับผมและทุกๆความชำนาญ Anomaly ที่เกิน 120 เป็นต้นไปเนี่ย1หน่วยจะถูกเปลี่ยนเป็น ATK 2 หน่วยเพิ่มให้ตัวนางเองนะครับผมซึ่ง gameplay ของนางเนี่ยก็คือการเก็บเกจ Passion แล้วก็ทำ damage ให้ได้มากที่สุดในช่วงระยะเวลานั้นนะครับผมเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับผมการ dash ของนางในโหมดนี้เนี่ยจะไกลกว่าการ dash ปกติเล็กน้อยเนาะผมคิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยคงสังเกตไอ้จุดเล็กๆบนเกจ Passion ของเราแล้วใช่ไหมล่ะครับผมซึ่งไอ้เจ้าจุดอันนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นเมื่อเราเนี่ยได้สถานะ Passion หรือว่าค่าสถานะ Passion เนี่ยถูก reset นะครับผมซึ่งเมื่อเราใช้การชาร์จโจมตีเนี่ยก็จะเป็นการชาร์จเกจ Passion ไปในตัวด้วยนะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับผมที่จะยืดสถานะ Passion ของตัวเจนเนี่ยให้ยาวนานขึ้นเนาะอยู่ในสถานะ Passion นานแค่ไหน damage ที่ออกมาเนี่ยก็จะยิ่งเยอะเท่านั้นนะครับผมอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เรายืดสถานะเวลาของ Passion ออกไปได้อีกเนี่ยก็คือการสลับตัวละครเจนมาเพื่อ parry นะครับผม อีกวิธีหนึ่งเลยก็คือการ dash หลบแล้วก็สวนกลับนะครับผมจริงๆก็ไม่ต้องโจมตีสวนกลับก็ได้หรอกครับแค่ dash หลบเฉยๆมันก็เพิ่มให้แล้วเนาะก็จะสังเกตจากคลิปตัวอย่างที่ผมเนี่ยโชว์ให้ดูอยู่ได้เลยนะครับผมคือถ้าเราเนี่ยหลบหลีกสวนกลับศัตรูไปเรื่อยๆเนี่ยพูดได้เลยนะครับผมว่าเกจ passion ของเราเนี่ยลดลงไปน้อยมากๆเลยนะครับผมฉะนั้นพยายามหลบบ่อยๆเนาะ ส่วน ulti ของเจนเองเนี่ยก็จะเป็นการทำ damage กายภาพเป็น AOE วงกลมอย่างที่เห็นเลยนะครับผมซึ่ง ulti ของตัวเจนเองเนี่ยผมแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยเก็บไว้ใช้กับตัวบอสหรือว่าเก็บไว้ใช้กับ monster ที่เราเนี่ยยังแปะสถานะใส่มันไม่ได้หรือว่ามันเพิ่งหลุดสถานะมาหมาดๆนะครับผมก็จะช่วยให้ damage Anomaly ของเราเนี่ยต่อเนื่องขึ้นเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือหลังจากใช้ ulti ไปเนี่ยมันก็จะ reset ค่าสถานะ Passion ด้วยนะครับผมส่วนค่าสถานะหลักๆในการปั้นเจนเนี่ยก็จะเน้นไปที่ ATK และก็ความชำนาญ Anomaly นะครับผม ATK เนี่ยไม่ได้กำหนดอย่างจริงจังนะครับผมว่าควรจะมีเท่าไหร่แต่ว่าความชำนาญ Anomaly เนี่ยผมขอกำหนดให้ว่า 300 ขึ้นไปก็แล้วกันนะครับผมส่วน Passive ประจำตัวของเจนเนี่ยเมื่อเจนเนี่ยโจมตีถูกศัตรูเนี่ยจะทำให้ศัตรูดังกล่าวเนี่ยติดสถานะตื่นกลัวเป็นเวลาต่อเนื่อง 10 วินาทีนะครับผมเมื่อศัตรูอยู่ในสถานะตื่นกลัวแล้วเนี่ยหากเราโจมตีศัตรูตัวนั้นจนติดสถานะ Assault เนี่ยสถานะ Assault ในครั้งนั้นมีโอกาสติด Critical ตามเลเวลของพรสวรรค์นะครับผมอย่างของผมในปัจจุบันเนี่ยจะมี crit rate อยู่ที่ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่เพิ่มมาเนาะแล้วก็ crit damage เนี่ยอันนี้จะ fix ไว้ที่ 50%นะครับผมการทำสถานะ Assault จากตัวละครนี้เนี่ยมันทำให้ติด crit ได้ก็จริงนะครับผมแต่ว่าก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยอย่าไปซีเรียสมากเนาะแค่มี ATK ในระดับหนึ่งแล้วก็ความชำนาญ Anomaly ประมาณ 300 กว่าๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมในเรื่องของ W Engine เนี่ยถ้าตัดเรื่องประจำตัวออกไปเนี่ยก็เหลือแค่ Weeping Gemini กับ Battle Pass เท่านั้นนะครับผมที่ผมเนี่ยแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยใช้จริงๆเนาะผมไม่ได้หมายความว่าตัวเจเนี่ยใส่อันอื่นนอกจากนี้ไม่ได้นะครับผมคือมันก็ใส่ได้ปกตินั่นแหละครับแต่ว่าถ้าใส่อันที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันน่าจะโอเคกว่าเนาะถ้าคุณเป็นคนที่ไม่สุ่มประจำตัวเนี่ยผมแนะนำให้ craft Weeping Gemini มาใช้แบบด่วนๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันเนี่ยแรงในระดับหนึ่งเลยเนาะส่วนเอฟเฟกของ W Engine เนี่ยผมขออนุญาตสรุปง่ายๆเลยก็แล้วกันนะครับผมเมื่อเราทำให้ศัตรูตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยติดสถานะ Attribute Anomaly หรือก็คือติดสถานะผิดปกติตามธาตุใดๆก็ตามนั่นแหละครับผมไม่ว่าจะจากตัวเองทำหรือว่าจะจากเพื่อนๆในทีมทำก็ตามนะครับผมก็จะถือว่านับเนาะสมมุติว่ามีศัตรูหนึ่งตัวที่ติดสถานะผิดปกติแล้วเนี่ยตัวเราที่สวมใส่อาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็จะได้ความชำนาญ Anomaly เพิ่มขึ้น 30 แต้มนะครับผมและสามารถซ้อนทับได้สูงสุด 4 ชั้นนะครับผมเมื่อศัตรูหายจากสถานะ Anomaly หรือว่าศัตรูตายไปแล้วเนี่ย stack เนี่ยก็จะถูกลบไปด้วยนะครับผมซึ่ง stack แต่ละ stack เนี่ยก็คิดแยกกันเนาะส่วนสำหรับคนที่เลือกใช้ประจำตัวเนี่ย W Engine ประจำตัวของนางเนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง support ไปในทางที่เราจะ dash และโจมตีศัตรูมากกว่านะครับผมโดยมี passive ก็คือเมื่อ dash และพุ่งโจมตีแล้วเนี่ยจะได้เอฟเฟกต์ Predatory Instinct นะครับผมซึ่งเอฟเฟกต์นี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยสร้างความเสียหายกายภาพได้เพิ่มขึ้น 12%ซ้อนกันได้สูงสุด 3 ชั้นนะครับผม1 stack เนี่ย buff เราได้นานสูงสุดแค่ 10 วิเท่านั้นนะครับผมและเมื่อ stack เต็มแล้วแต่ว่ายังเกิดซ้ำอยู่อีกเนี่ยก็จะทำการ refresh ช่วงเวลาต่อเนื่องนะครับผมหรือก็คือทั้ง3 stack ที่เราเก็บมาเนี่ยถ้ายัง dash โจมตีศัตรูไปอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็ถือว่ายังเลี้ยง stack ได้อยู่เนาะและเมื่อผู้ใช้เนี่ยเข้าสู่สถานะต่อสู้ หรือว่าทำให้เกิดการหลบหลีกสมบูรณ์เนี่ยก็จะได้รับ Predatory Instinct มาเลยทันที 3 stack นะครับผมและเมื่อ Predatory Instinct ของผู้ใช้อยู่ใน stack สูงสุดแล้วเนี่ยก็จะได้ประสิทธิภาพการสะสม Anomaly เพิ่มมาอีก 40% เลยนะครับผมส่วน Artifact ที่ผมแนะนำที่สุดเนี่ยก็หนีไม่พ้น4 Fan Metal แล้วก็2 Freedom Blue นะครับผมเซต Fan Metal เนี่ยเมื่อใส่ 2 ชิ้นเพิ่มโบนัสความเสียหายกายภาพ 10%และใส่ 4 ชิ้นเมื่อทำให้เป้าหมายใดๆก็ตามเนี่ยติดสถานะ Assault ตัวผู้ใช้เองเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายต่อเป้าหมายเพิ่มขึ้น 35% ต่อเนื่อง 12 วินาทีนะครับผมส่วน 2 Freedom Blue เนี่ยก็จะทำให้ความชำนาญ Anomaly ของผู้ใช้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก 30 แต้มนะครับผมก็ทำให้เราเนี่ยปั้นความชำนาญ Anomaly เนี่ยง่ายขึ้นเนาะส่วนทีมต่างๆที่เราจะจับมาเข้าคู่กับเจนเนี่ยก็ถือว่าจัดง่ายมากๆเลยนะครับผมขอแค่ว่าเป็นตัวละครกายภาพเหมือนกันหรือว่าเป็นตัวละครที่อยู่ฝ่ายเดียวกันเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับผม2ตัวละครที่ผมเนี่ยแนะนำให้ไปเล่นคู่กับเจนเลยก็คือไพเพอร์กับเซตนะครับผมเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมี passive แล้วก็ W Engine ประจำตัวเนี่ยที่เกี่ยวกับ Anomaly นะครับผมแต่เอาจริงๆเนี่ยเพื่อนๆจะจัดให้เจนไพเพอร์และก็เซตเนี่ยมาอยู่ทีมเดียวกันเลยก็ได้นะครับผมก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเนาะแต่ตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆจะไปจับคู่อีกทีหนึ่งนะครับผมจะเป็นเจนเซตแล้วก็ตัวอะไรอีกตัวหนึ่งก็ได้หรือว่าจะเป็นเจนไพเพอร์แล้วก็ตัวอะไรอีกตัวหนึ่งก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะส่วนตัวละครเชียงยี่ที่ก็สามารถนำมาเล่นด้วยกันได้เนี่ยก็ในกรณีนี้ผมก็อยากจะยกตัวอย่างนะครับผมแต่ผมไม่มีเนาะแต่เอาเป็นว่าเล่นด้วยกันได้แล้วกันนะส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะเล่นเป็นเจนไพเพอร์แล้วก็ลูซี่เนี่ยก็ถือว่าได้เช่นกันนะครับผมเพราะว่าลูซี่เนี่ยอยู่ฝ่ายเดียวกันกับไพเพอร์เนาะก็ถือว่าเข้ากันได้นะครับผมส่วนข้อควรรู้ต่างๆในการเล่นเจนเนี่ยหลักๆเลยคือถ้าเราเนี่ยอยากจะรักษาสถานะ passion นานๆเนี่ยเราเนี่ยต้อง dash หลบศัตรูบ่อยๆหรือว่าสลับตัวมา parry บ่อยๆนะครับผมส่วนการใช้ skill ของเจนเนี่ยจริงๆถ้าเราใช้ตอนที่ยังไม่เข้าสถานะเนี่ยมันจะช่วยเร่งให้เข้าไวขึ้นก็จริงนะครับผมแต่ว่าจริงๆเนี่ยเราควรเก็บไว้ใช้ตอนเข้าสถานะ passion แล้วเนาะเนื่องจากว่า skill ของตัวนางเองเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การแปะ anomaly ที่ค่อนข้างดีนะครับผมส่วน ulti เนี่ยแน่นอนครับผมว่าถ้าไม่เก็บไว้รีสถานะ passion เนี่ยเราเนี่ยก็จะเก็บไว้ใช้กับ monster ที่ยังไม่มีสถานะอะไรใด ๆเลยนะครับผมหรือจะเก็บไว้แปะสถานะตอนที่ monster ล้มลงก็ได้เช่นกันนะครับผมส่วนการชาร์จโจมตีของเจนเนี่ยแน่นอนครับผมว่าในระหว่างที่เราชาร์จเนี่ยเราจะโดน damage เบาลงก็จริงเนาะแต่ว่าเราเนี่ยอย่าไปชาร์จตอนที่ monster เนี่ยมันใช้ท่าใหญ่นะครับผมท่าใหญ่หมายความว่ายังไงท่าใหญ่เนี่ยก็คือท่าที่ monster เนี่ยโจมตีใส่เราแล้วเราเนี่ยโดน damage เยอะมากหรือว่าเจ็บมากๆนั่นเองนะครับผมถ้าเป็นพวก monster หรือว่า mini boss เนี่ยก็คงไม่ได้อะไรมากหรอกครับผมแต่ว่าถ้าเป็นบอสใหญ่เลยเนี่ยก็เตรียมตัวเจ็บได้เลยเนาะส่วนสำหรับคนที่มีเซตแล้วอยากนำมาแปะสายฟ้าเพื่อทำปฏิกิริยา disorder เนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างพูดยากนะครับผมยกเว้นแต่ว่าจะแปะได้ไวจริงๆหรือว่ามี monster หลายๆตัวเนาะคือที่ผมก้ำกึ่งเรื่องนี้เนี่ยคือการโจมตีของตัวเซตเองเนี่ยไม่ได้เป็นสายฟ้าในทุก action นะครับผมฉะนั้นเนี่ยถ้าจะโจมตีเป็นสายฟ้าจนมันติดสถานะได้เนี่ยก็ต้องสลับตัวมา parry หรือว่าทำอย่างอื่นนะครับผมถ้าอยากจะนำมาเล่น disorder กับเจนจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องสลับตัวมา parry บ่อยๆใช้ skill หรือว่า action chain เนี่ยก็อาจจะต้องไปที่เซตอยู่บ้างนะครับผมยกเว้นบอสเนาะอันนี้เนี่ยได้ไปทุกตัวอยู่แล้วนะครับผมเวลาบอสมาล้มเนาะหรือเพื่อนๆเนี่ยจะใช้บางโบสายฟ้าช่วยเซตแปะก็ได้นะครับผมก็จบกันลงไปแล้วนะครับผมกับไกด์เจนของผมในรอบนี้เนาะจริงๆเนี่ยอยากให้มันถึง10 นาทีนะครับผมจะได้มีข้อมูลเยอะๆแน่นๆเนาะผมเข้าใจนะครับผมสำหรับใครที่ดูผมอยู่แล้วคิดว่าไอ้หมอนี่มันลงคลิปช้าจังวะก็ยอมรับนะครับผมว่ามันช้าจริงๆอะเนาะมันก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับผมก็เรื่องพื้นๆนั่นแหละครับผมก็เป็นเรื่องการเรียนความเหนื่อยอะไรประมาณนี้ครับผมกลับบ้านมาทำการบ้านนู่นนี่นั่นนะครับผมในเดือนหน้าจะต้องเตรียมตัวไปฝึกงานแล้วก็เตรียมเอกสารตรวจสุขภาพแล้วก็เปิดธนาคารใหม่อีกมันก็ วุ่นวายหน่อยๆนะครับผมแต่ผมคิดว่าช่วงฝึกงานเนี่ยน่าจะลงคลิปได้ไวแล้วก็บ่อยกว่าช่วงเรียนนะครับผมเพราะว่าช่วงเรียนเนี่ยต้องตื่นตั้งแต่6โมงเช้าแล้วก็กลับมาบ้านเนี่ยประมาณทุ่มกว่าๆหรือบางทีก็ประมาณ2ทุ่มเนาะส่วนฝึกงานเนี่ยผมเนี่ยตื่นประมาณ7โมงได้นะครับผมแล้วก็กลับบ้านประมาณ6โมงเย็นหรือว่าอาจจะช้ากว่านั้นนิดหน่อยเนาะยังไงผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับผมที่ให้เกียรติติดตามแล้วก็รับชมรับฟังกันเสมอมานะครับผมขอบคุณมากๆเลยเนาะสุดท้ายนี้หากคลิปนี้มีการผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขอรบกวนทุกท่านชี้แจงข้อมูลที่ถูกต้องไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมและก็เหมือนเดิมนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยผมไม่บอกครับผมอ๋อไม่บอกหรือคิดไม่ออกวะ